สมบัติของรูปเรขาคณิตนะคะ ที่เราจะใช้ในการพิสูจน์กันนะคะ อันแรกก็คือมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ ลักษณะของมุมตรงข้ามก็คือจะมีเส้นตรงสองเส้นนะคะ ตัดกันได้ว่ามุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะ อันที่สองนะคะ ถ้าเรามีจุดจุดหนึ่งนะคะ อยู่บนส่วนของเส้นตรงนะคะ จะได้ว่าถ้าเรามีอ่ะตรงนี้นะคะ เอ บี ก็คือเส้นสีฟ้าแล้วกันเนาะ แล้วก็ บี ซี คือเส้นสีเหลืองนะคะ ถ้าเรานำผลบวกมาบวกกันนะคะ เราจะได้เส้นตรงสีชมพูทั้งเส้นแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้สมบัติตรงนี้นะคะ มาช่วยในการพิสูจน์ได้นะคะ ต่อไปสำหรับมุมนะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเรามีมุมขนาดเล็กตรงนี้ หนึ่ง มุมนะคะ อันนี้มุมที่สองนะคะ ถ้าเรานำมุมที่หนึ่งมาบวกกับมุมที่สองนะคะ ก็จะได้มุมขนาดใหญ่แบบนี้ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่เราจะเรียกชื่อว่าเป็นมุมประชิดนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้ามุมประชิดนั้นนะคะ อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันตรงนี้เลยนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามุมตรงเนี่ยจะมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แปลว่าถ้าเรามีมุมที่หนึ่งกับมุมที่สองมาบวกกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองค่ะ